อย่าขี่รถผ่านซอยนี้ยามดึกคนเดียว เพราะคุณจะเจอผียายแก่วิ่งไล่และโดดขึ้นซ้อนท้ายมอไซค์ถ้าอยากเจอของจริงคลิปนี้บอกเลยเจอเต็มๆโคตรหลอน คืนหนึ่งมีแก๊งเด็กแว้นแห่งเมืองหาดใหญ่ท้ากันว่า หากซิ่งผ่านซอยข้างวัดโคกนาวใครเข้าไปลึกสุดคนนั้นชนะ ซึ่งในขณะนั้นเองจู่ๆก็มีหญิงชราผมงอกแต่งชุดขาวยืนก้มหน้าอยู่ริมถนนหน้าวัด เจ้าของเรื่องที่อยากจะลองดีจึงเหยียบคันเร่งสุดแรงบิดเข้าไปในซอยผ่านหญิงชราคนนั้นไป แต่ทว่าสิ่งที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น เพราะในกระจกมองหลังกลับปรากฏมือเหี่ยวๆ และร่างของยายแก่ผมงอกทั้งหัววิ่งพุ่งตรงเข้ามา พร้อมเสียงหัวเราะแหลมดังก้องในหู สิ่งที่น่าตกใจที่สุดก็คือ ไม่ว่าจะบิดแรงแค่ไหนยายแก่ก็ยังวิ่งตามมาทัน หนึ่งในสมาชิกถูกผียายแก่กระโดดขึ้นซ้อนท้าย และกระซิบข้างหูว่าไปอยู่กับกูไหม แต่แล้วเมื่อรถทุกคันพ้นออกมาถึงสี่แยกที่มีไฟสว่าง ยายแก่ก็หายตัวไปเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น และนี่คือซอยคุณยายสปีด ซอยที่มีผียายแก่อาฆาตแค้นกับเด็กแว้น เพราะช่วงที่คุณยายมีชีวิตอยู่แกเดินเล่นอยู่แถวนี้ แต่กลับถูกเด็กแว้นขี่จนสู่ขีดกลายเป็นผีตายโหงสุดเฮี้ยนที่ยังวนเวียนคอยหลอกหลอนผู้คนอยู่ในบริเวณนั้น และในวันนี้ตำนานของคุณยายสปีดได้ถูกสร้างขึ้นมาให้ทุกคนได้สัมผัสความสยองกันแบบใกล้ชิดที่ซีคอนบางแคกับงานบ้านผีสิง The Shock บอกเลยว่าความโหดของผีที่นี่ไม่แพ้ทางฝั่งศรีนครินทร์เลยล่ะ ทั้งคืนหลอนห้องเตียงรวม เสียงเรียกจากตึกหลอน บ้านจอมขมังเวทคืนหลอนเขตป่าช้า ซึ่งคืนหลอนเขตป่าช้าอันนี้ไอชอบมากทั้งสนุกทั้งหลอนทั้งระแวง และที่ไอชอบมากที่สุดใน 5 บ้านเลยก็คือ คุณยายสปีดคือแบบทำถึงอะแกเรียกว่าทำเกินเลยก็ว่าได้ แกจะได้สัมผัสกับประสบการณ์โดนผีคุณยายสปีดวิ่งไล่ ไม่อยากจะเชื่อว่าหนึ่งในเรื่องผีที่ไอชอบที่สุดในวันนี้มาได้ให้สัมผัสประสบการณ์ความสยองแบบเสมือนจริง โดยบ้านแต่ละหลังก็จะมีเนื้อเรื่องและภารกิจที่แตกต่างกันไป บางบ้านนี่ฉันทำภารกิจไปกรี๊ดไปโอ๊ยแกน้ำตาจะไหล ซึ่งทุกหลังได้แรงบันดาลใจจากเรื่องจริงในรายการ The Shock เขาทำออกมาได้สมจริงมากทั้งบรรยากาศ ฉากกลิ่นเสียงแสงทุกอย่างคือเลิศเลยล่ะขนลุกตั้งแต่ขายันหัวเหมือนเราได้เข้าไปเผชิญหน้ากับสถานที่นั้นจริงๆ ที่นี่เขายังมีเวทีฟังเรื่องเล่าหลอนๆแบบสดๆจากนักเล่า The Shock ชื่อดังด้วยนะ และโชคดีของไอ้มากที่ได้เจอครูตี นักเล่าที่มียอดผู้ฟังรวมกันเกินกว่า 100 ล้านครั้ง ออกมาแล้วก็มาเดินหาของกินกันต่อ ของกินอร่อยๆเยอะมาก และเซอร์ไพรส์ไอสุดๆก็คือ ไอได้เจอร้านขนมบ้านเขม ร้านนี้ไอยกให้ทุเรียนชีสพายคือที่หนึ่งในใจไปเลย ได้กินครั้งแรกก็งานฮาโลวีนของซีคอนบางแคเมื่อปีที่แล้วนี่แหละ ปีนี้ได้เจออีกแล้ว แต่ปีนี้พิเศษกว่าเพราะเราเอาตัวเจ้าของร้านไปเข้าบ้านผีสิงกับเราเลยสิคะเลิศเลยล่ะ บ้านผีสิง The Shock ซีคอนบางแคแกเข้าให้ครบทุกหลังนะเขาทำถึงมากโคตรน่ากลัว เปิดให้จำหน่ายบัตรแล้ววันนี้จนถึงวันที่ 2 พฤศจิกายน หลอน 1 บ้าน 133 แต่ถ้าอยากหลอนแบบจุกๆ 5 บ้านอยู่ที่ 444 แต่ถ้า5หลังยังไม่หนำใจไอแนะนำไปเลย 10 บ้าน 777 เท่านั้น สามารถเล่นได้ทั้งฝั่งซีคอนสแควร์และซีคอนบางแค บอกเลยว่าโคตรคุ้มหลอนจนเก็บเอาไปฝันเลยจ้า ไหนใครได้ลองมาเล่นแล้วบ้างชอบบ้านหลังไหนคอมเมนต์บอกกันหน่อยสิคะ